รู้รักภาษาไทย สนองความห่วงใยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรุดใช้ในกรณีใดได้บ้าง คำว่าทรุดเขียนทอทหารรอเรือสระอุดอเด็ก มาจากภาษาเขมรตรุด คำว่าทรุดหมายถึงยุบลงลดระดับลง เช่น เขาถูกต่อยจนดั้งจมูกทรุด ตึกหลังนี้สร้างเสร็จไม่นานก็ทรุดเสียแล้ว ร่างของเขาทรุดฮวบลงกองกับพื้น เมื่อใช้คำว่าทรุดกับคำที่มีความหมายทางนามธรรม ทรุดจะหมายถึงต่ำลงเลวลง เช่น ภาวะเศรษฐกิจทรุดหนัก ฐานะของเขาทรุดลงมาก อาการของคนไข้มีแต่ทรงกับทรุด คำว่าทรุดอาจตามด้วยคำว่าตัวหรือกาย เป็นทรุดตัวหรือทรุดกาย เช่น เขาทรุดกายลงนั่ง เขาทรุดตัวลงกราบแม่